สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับปอนภาวินีเทพคำราม ทางสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz นะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้มีข่าวสารเรื่องของการเชิญชวนให้เสนอชื่อของครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ หก ค่ะ โดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้กำหนดให้จังหวัดนครพนมดำเนินการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับจังหวัดนะคะ โดยจังหวัดนครพนมของเรานั้นได้รับการจัดสรรให้เสนอชื่อสามคนด้วยกัน คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อนะคะ ก็คือจะต้องมีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่อาศัยในประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ เป็นหรือว่าเคยเป็นครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานศึกษาของรัฐ เอกชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นหรือเคยเป็นครูนอกสถานศึกษา ที่สอนผู้เรียนในวัยการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีประสบการณ์งานสอนต่อเนื่องมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ปฏิบัติงานสอนหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ด้านการศึกษาจนถึงวันประกาศผลการพิจารณาตัดสิน ยกเว้นครูผู้เกษียณในปีที่มีการคัดเลือก ไม่เป็นครูสอนพิเศษเป็นอาชีพหลัก ไม่มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือว่าบกพร่องในศีลธรรมอันดี เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ เป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา นี่คือคุณสมบัตินะคะ แล้วก็การเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ต้องให้องค์กรหรือบุคคลเป็นผู้เสนอชื่อครู ซึ่งครูนั้นไม่สามารถเสนอชื่อตัวเองเข้ารับการคัดเลือกได้ ผู้มีสิทธิเสนอชื่อ ก็ได้แก่องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชนตามที่กำหนดในประกาศ สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคม มูลนิธิ องค์กร ลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์เก่าก็ได้นะคะ คณาจารย์ในระดับอุดมศึกษา จังหวัดนครพนมขอเชิญชวนองค์กรและบุคคลค่ะ เสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยสามารถเสนอชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ผู้สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานครุสภาจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนมค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หก ขออนุญาตทวนหมายเลขโทรศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ และเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หก ค่ะ คุณผู้ฟังที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Page ของ สวทนครพนม เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ กันได้ค่ะ สำหรับวันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเช้านี้ที่นครพนมนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ